หวัดดีครับวันนี้ผมจะมาสุ่มโทเค็นอัพปืน มีเพชรอยู่ 315 คิดว่าจะได้ 1,450 โทเค็นใหม่ 5,555 โอ้โห กิจกรรมใหม่มาอีกแล้วแต่ผมไม่เอา ลองกดย้ำๆดูเผื่อได้ 5,555 ลุยกัน Let's go โหเกลือเกลือทั้งนั้น เกลือล้วนๆไม่มีน้ำตาลผสม 5,555